สวัสดีค่ะวันนี้จะพาทุกคนมาทำเหรียญปวยทานแบบง่ายๆกันนะคะเตรียมริบบิ้นเบอร์2ความยาวอยู่ที่3 0ซนติมตรจำนวน4เส้นนะคะพับแบ่งให้ปลายด้านหนึ่งยาว1 0เซนเมแล้วก็ตัดปลายทั้งสองออกเราจะเอาด้านสั้นขึ้นด้านบนนะคะนำเส้นที่1ตั้งไว้เส้นที่2คล้องเส้นที่1 เส้นที่3คล้องเส้นที่2ส่วนเส้นที่4ก็สอดเข้าไปในช่องที่1แล้วก็ควักเส้นที่3เข้าไปแล้วก็ดึงให้มันกระชับนะคะเสร็จแล้วก็เอาเงินเหรียญมาใส่นะคะแล้วก็นำริบบิ้นเส้นสั้นผาดทับเหรียญผ้าทับกันไปมาจนเส้นสุดท้ายเราค่อยสอดล็อกริบบิ้นนะคะ เสร็จแล้วก็พลิกมาด้านนี้นะคะทำการล็อกริบบิ้นอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อกันไม่ให้เหรียนหลุดพอเราล็อกริบบิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว,ลวเราก็พลิกมาด้านนี้นะคะเราจะเริ่มทำกลีบโดยการจับริบบิ้นเส้นยาวขึ้นมาทำการโคง้งส่วนปลายริบบิ้นเราก็สอดเข้าไปในช่องของมันเลยนะคะ ตอนนี้เราจะยังไม่ดึงริบบิ้นให้มันแน่นนะคะเราจะสอดครบทั้งสี่เส้นแล้วเราค่อยดึงค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะพอเราทำกรีบด้านนอกเสร็จแล้วเราจะทำกรีบด้านในนะคะโดยการจับริบบิ้นโค้งตามคลิปเลยนะคะส่วนปลายริบบิ้นก็สอดเข้าไปในช่องถัดไปเลยนะคะแล้วก็ค่อยๆดึงนะคะทำวนไปจนครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ

พอเราทำกรีบด้านนอกเสร็จแล้วเราจะทำการเก็บริบบิ้นนะคะโดยการพับริบบิ้นเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้แล้วส่วนปลายริบบิ้นเราก็โค้งเข้ามาสอดเข้าด้านหลังของในช่องของมันเลยนะคะทำวนไปจนครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ พอเราสอดครบทั้งสีเส้นแล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดตกแต่งให้มันสวยงามนะคะเสร็จแล้วนะคะเหรียญปวยทานแบบง่ายๆขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะฝากกด subscribe กด like กดแชร์และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ